สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับเคหวานเชิงเซียนนะคะ วันนี้ก็มีทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ กับเกมศึกเดือดตกปลานะทุกคน เกมนี้นะคะอยู่ในค่าย FC fachai นะคะ อ่ะเรามีทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ bet สองกันเลยนะคะทุกคน โอเค จะยิงแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ ถ้าเป็นตัวที่แพงสุดนะคะ ก็จะเป็นมังกรนะคะ รองลงมาก็จะเป็นพวกโบนัสปลาหมึกนะคะทุกคน ปลาหมึกจระเข้นะคะแต่มังกรไปไวนะ ไม่แตกแตกยากทุกคนต้องยิงหลายๆคนนะคะ เอาไปเรื่อยๆเลยค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ก็ยิงไปเรื่อยๆเลย โอ้โห ได้กระสุนฟรีทุกคน ยี่สิบห้า นัดเลยค่ะ โอเค มาโอ้โห เต่าแตกง่ายนะ เราจะยิงแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ วันนี้ เออ มา โอ้โห กระสุนฟรีทุกคนเดี๋ยวรอตัวใหญ่ๆมาปลากระเบนก็พอได้ เออ ยังไงปลาวาฬ โอ้โหกระสุนฟรีหมดแล้วนะคะเอ้ย แตกง่ายอยู่นะคะแตกง่ายอยู่ มา สวย เอ้ามังกรมาอีกแล้วทุกคน จะได้หรือเปล่า ยิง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  โอ้โห ไม่ได้ทุกคน ได้ยากนะ ตัวไหนถ้ายิงไม่แตกทุกคนให้เปลี่ยนตัวเลยนะคะ อย่าแช่นานนะคะ ไม่งั้นเสียเครดิตฟรีนะคะ โอ้ยสวย เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะทุกคน อ่า อุ้ยปลาหมึก ปลาหมึกอันนี้คือโบนัสนะคะ ทุกคน เป็นตัวแพง ตัวคูณหลายเท่านะคะทุกคน หลายต่อหลายเท่านะ อ่ะ เราจะยิงตัวใหญ่ๆเนี่ยค่ะ โอเค สวย เดี๋ยวรอปลาหมึกมันออกมาก่อนนะคะ อ่าปลาหมึกออกมาแล้วทุกคน มันดีอย่างหนึ่งคือมันว่ายช้าเนี่ยค่ะ เราก็จะได้โบนัสไปเรื่อยๆเลยค่ะ เกมนี้ก็อยู่ในค่าย FC fachai นะคะ ใครที่สนใจก็ไปตามกันได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะ โอ้โห มา มันก็จะออกมาทีละสามตัวนะคะ โบนัส มา ก็มี เอ่อ โบนัสพวกนี้มันก็จะมีพวกจระเข้นะคะ ปลาหมึก ปลาคาร์ฟนะคะ แล้วก็ตัวอะไรนี่แหละทุกคนอีกตัวหนึ่งเนาะ มันก็จะว่ายช้าแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะ อุ้ย ไม่ได้และแบบนี้เปลี่ยนตัวค่ะ อ่ะ อ่ะยังเท่าทุนอยู่นะคะ ยังไม่ขาดทุนนะทุกคน อ่ะตัวนี้จะเอาให้ได้ โอ้ย เปลี่ยนตัวเลยแล้วกันนะคะโอ้โหได้มาแค่ตัวเดียวอ้าวเต่าแตกง่ายนะทุกคนเต่าแตกง่ายอยู่พวกตัวเล็กๆตัวน้อยๆนะคะ แต่ถ้าตัวเล็กเรายิงนานอย่าไปยิงนานนะคะทุกคน สักประมาณสามวินะคะก็เปลี่ยนตัวเลยนะคะตัวเล็กๆนะแต่ถ้าตัวไหนมันว่ายช้าๆนะคะยิงไปเหอะทุกคน เพื่อมันได้นะคะตัวนั้นน่าจะแตกชัวร์ๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออเกินเกินโอ้โห ตัวเล็กตัวน้อยนะคะตัวละสี่บาทนะเบ็ดสองขอไปที่เบ็ดสามเลยค่ะมา สนใจนะคะจิ้มลิงก์ไปที่ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้มีทุน หนึ่งพัน บาทเนี่ยทุกคน อ่ะ โอ้ยยิงไปกี่นัดแล้วไม่รู้เลยทุกคนไม่รู้ได้กำไรหรือเปล่านะคะกับตัวนี้ อ่ะสวย เปลี่ยนตัวค่ะไม่แตกก็เปลี่ยนตัวนะคะ โอเค โอ้ยกำไรมาสี่ร้อยแล้ว ปกติห้องนี้นะคะจะเล่นได้สี่คนนะคะ แต่ถ้ายิงคนเดียวมันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะคือมันเวลามันได้มันก็ได้คนเดียวนะทุกคนแต่ถ้ายิงหลายคนก็ดีอีกแบบนะคะคือช่วยกันยิงนะคะ ใครยิงได้ก็เอาไปเนาะ อันนี้เป็นกระสุนฟรีนะทุกคนนะเป็นเลเซอร์นะคะยิงกระจาย ได้ก็เหมือนยิงฟรีทุกคน ยิงแรงนะคะไม่ได้ก็เปลี่ยนค่ะ เออได้เอออยากได้เออกำไรสักหนึ่งพันนี้พอเลยนะคะทุกคน ขึ้นมาสักสองพันเนาะอ้าวมังกรมาแล้ว จะแตกหรือเปล่าอะ โอ้โห แตกยากนะคะมังกรมันต้องยิงหลายๆคนนะคะถึงจะได้นะ ตัวไหนยิงไม่แตกนะคะเปลี่ยนตัวเลยค่ะ อ่ะปลาดาวเออโอ้ย โอ้โหตัวละสิบสองน่าจะคุ้มอยู่นะคะได้สักประมาณสองสามบาทนะ ไปสาม เอาปากกระเบนนะ มา ก็ยิงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่แตกก็เปลี่ยนตัวค่ะ ง่ายๆเลย สำหรับเกมนี้นะคะก็มีเอ่อเกมยิงปลาหลายรูปแบบเลยนะทุกคนก็มีของเอ่อ มีของค่ายอื่นก็มีนะคะของจิลี่ก็มีนะคะเว็บที่เล่นอยู่นะคะก็มีเอ่อสเปซก็มีนะทุกคนอุ้ยเน็ตอี เข้าใหม่นะคะอุ้ยแต่ว่าเราได้กำไรมาห้าร้อยบาทแล้วเนี่ย อุ้ย ขาดช่วงขาดตอนทุกคน เปลี่ยนตัวค่ะ ตัวไหนไม่แตกเปลี่ยนนะคะ อ่า เปลี่ยนฉากอีกแล้วนะคะ ตอนนี้กำไรมาสี่ร้อยบาทนะคะ ถือว่าได้อยู่เอ้ย จระเข้ จระเข้รอบนี้นะคะ โบนัสนะคะ โบนัส อันนี้คือจ่ายเรื่อยๆเลยนะคะ ใครยิงได้ก็ได้ไปนะคะ คือถึงเราจะได้รางวัลนะคะ มันก็ยังว่ายอยู่ทุกคน มันก็จะแจกไปเรื่อยๆนะคะ แต่ละรอบที่มันแตกมันก็จะแตกไม่เท่ากันนะทุกคนนะ เป็นโบนัสนะคะ คูณน่าจะหลายร้อยเลย เป็นรองของมังกรนะคะ อู้แล้วว่ายช้าด้วยทุกคน โบนัสมันก็จ่ายเรื่อยๆนะ โอ้โห มาเรื่อยๆค่ะ มาเรื่อยๆ มาขอตัวละร้อยนะ โอ้โห หนึ่งร้อยบาท ทุกคนเจ็ดร้อยบาทแล้วนะ มา โอ้โห มาอีกเรื่อยๆ ยี่สิบ อ่ะ เหลือหางเล็กน้อย ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้โห อีกนิด เออ โอ้โห ขนาดหางยังได้มา ยี่สิบ ทุกคน โอเค ไปกันต่อเลยนะคะ รอบนี้ก็หาตัวยิง ตัวใหญ่ๆค่ะ อ่า เต่าแตกง่ายนะคะ เต่าแตกง่าย ปกติเต่าค่ายอื่นก็แตกยากนะคะ ต้องช่วยกันยิง ว้า หกร้อยบาทแล้วนะคะ อีก สี่ร้อยนะคะ จะได้กำไรสักประมาณหนึ่งเท่า นี่คือพอเลยทุกคนถอนเลยได้เลยนะคะ เล่นได้ถอนได้นะคะ สำหรับเว็บที่น้องเล่นนะ เจ็ดร้อยบาทแล้วนะคะ โอ้ย เปลี่ยนฉากไวเกินทุกคน มา รอบนี้เป็น คลื่นจู่โจมนะคะ มาเป็นที่ฉากเขียวนะคะ ยิงไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนใหญ่คนเขาก็จะไปเล่นค่ายจิลีกันนะคะ แต่หารู้ไหมค่ายนี้ก็แตกบึ้มอยู่เหมือนกันนะทุกคนนะ แต่เป็นบางเกมนะคะ เป็นบางเกม อัตราการแตกในช่วงนี้คือ ตามคลิปนี้เลยทุกคน ก็ได้กำไรมาแล้วนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ เต่า เต่าที่พูดไปว่ามันแตกง่าย อ้าว มาแล้วสวย เออ เออลืมปรับเบ็ดทุกคนถึงว่าแหละมันขึ้น ช้า ที่แรกเราไปเบ็ดสาม โอเคเราจะไปเบ็ดสามกันค่ะ ไม่แตกเปลี่ยนตัวค่ะ ไม่แตกเปลี่ยนตัวเลย อันนี้ก็จะเป็นปืนนะคะ เกมใหม่มาเยอะเลยนะคะ กับสำหรับค่ายนี้นะคะ ค่าย FC นะคะ เป็นเกมพวกสล็อตเนี่ยนะคะ สล็อตมาใหม่สองเกมเลย เออมาสวย อันนี้เป็นสว่านนะคะคือยิงฟรีนะคะเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะเป็นเลเซอร์ปล่อยแบบ แล้วก็ หักมุมลงมานะคะเออโอ้โหรัวๆมา จับเวลายิงนะคะสำหรับเลเซอร์อันนี้ โอ้โหเรื่อยๆเว้ยมังกรมา โอ้โหหมด หมดก่อนทุกคน อ่ะถือว่า อ่ะถือว่าได้อยู่ทุกคนก็ขึ้นมาแปดร้อยนะคะกำไรมาแปดร้อยนะคะ จากทุนพันนะคะจากทุนหนึ่งพัน อ่ะ ไม่แตกเปลี่ยนตัวค่ะไม่แตกเปลี่ยนตัวเลย โอ้ยกระสุนฟรียี่สิบห้านัดมาครับสวยรอบนี้ก็ อ่ะยิงตัวใหญ่เลยทุกคนกระสุนฟรีต้องยิงตัวใหญ่นะคะ เออร้อยแปดสิบยัดแค่ เอาอีกดิ อ่ะ ปลาวาฬเนี่ยนะ สวยครับเก้าสิบ โอ้โห มาเลิศ อ๋อแต่ละสีทุกคนแต่ละสีราคามันต่างกันนะคะ อุ้ยมาอีกแล้วอ่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โหไม่แตก โอเคพอเลยละกันทุกคนอุ้ย สองพันเจ็ดร้อยบาททุกคนพอเลยนะคะที่เลขสองพันนี่คือจะพอเลยนะคะทุกคนเมื่อกี้ได้กระสุนฟรีมาเนี่ยนะคะคือก็ยิงตัวใหญ่แบบแตกง่ายมากตอนนี้กำไรไปพันเจ็ดแล้วนะคะใครที่สนใจนะคะอยากเล่นอยากตามนะคะจิ้มลิงก์ไปที่ด้านล่างได้เลยนะคะสมัครครั้งแรกนะคะหนึ่งร้อยบาทรับ user ไปเลยนะคะค่าสมัครก็จะเป็นเครดิตในเกมเลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ